ช่วงกำลังหาเสียงเราจัดงานในบ้านเราเองได้ไหมครับเช่นงานสู่ขวัญผูกข้อต่อแขนลูกจะไปเป็นทหาร นะครับนั่นคือคำถามคำตอบก็คือถ้าเป็นการจัดตามปกติประเพณีนะครับก็สามารถยังจัดได้อยู่นะครับอย่างเช่นที่ท่านถามมาเนี่ยกรณีที่ลูกชาย ติดทหาร นะครับหรืออาจจะสอบบรรจุได้ทหารสอบบรรจุได้ตำรวจก็สุดแท้แต่ ก็อยากจะมีงาน สู่ขวัญผูกข้อต่อแขนเพื่อเป็นสิริมงคลให้ลูกทำได้ครับทำได้ปกติเพียงแต่ท่านก็ต้องระมัดระวัง การทำนั้นต้องทำตามฐานานุรูป นะครับไม่ใช่ว่า ทำซะใหญ่โตแล้วก็เลี้ยงชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน แล้วก็เลี้ยงฟรีกินฟรีทั้งแลกทั้งแจกทั้งแถมโดยมีเจตนา แอบแฝงก็คือเพื่อหาเสียงอันเนี้ย อาจจะสุ่มเสี่ยงถ้าทำเกินตัวแล้วแอบแฝงเพื่อหาเสียงอาจจะสุ่มเสี่ยงแต่ถ้าทำตามปกติประเพณีนะครับ เชิญเฉพาะเครือญาติตัวเองคนที่สนิทนะครับอันนี้คงไม่มีปัญหาสามารถทำได้อันนี้ท่านก็ไปปรับใช้เอานะครับ มาที่ คำถามข้อที่17ครับ เคยโดนจับคดีร่วมกันเล่นการพนัน แต่งตั้งเป็นรองนายกได้ไหมครับ ถ้าข้อหาเล่นการพนันเฉยๆ แต่งตั้งได้ครับ นะครับการที่จะแต่งตั้งไม่ได้ก็ต่อเมื่อ เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่า เป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนัก การพนัน อย่างนี้ จะสมัครไม่ได้ตลอดไปหรือสมัครไม่ได้ตลอดชีวิตเลยนะครับ ดังนั้น คนที่เคย ต้องคำพิพากษาว่าร่วมกันเล่นการพนันนั้นไม่ห้ามนะครับสามารถสมัครก็ได้สามารถเป็นรองแต่งตั้งเป็นรองก็ได้ครับผมนะครับ คนที่เคยติดคุกคดีลักทรัพย์ ทำให้เสียทรัพย์ คดีถึงที่สุดแล้วผ่านมา30กว่าปีแล้วลงสมัครสอบต.ได้ไหมครับ อันนี้ต้องแยกกัน แยกเป็นสองคดี คดีหนึ่งคือคดีลักทรัพย์ ถ้าศาลตัดสินถึงที่สุดว่ากระทำความผิดฐานลักทรัพย์ สมัครไม่ได้ตลอดชีวิต คดีที่สองทำให้เสียทรัพย์ ทำให้เสียทรัพย์คืออะไร คือทำให้เสียหายไร้ซึ่งประโยชน์ทรัพย์ของบุคคลอื่น อันเนี้ย ถ้าคดีถึงที่สุดแล้ว แล้วพ้นมาแล้ว30กว่าปีตามที่โจทก์ท่านบอกมาสมัครได้ไหมสมัครได้ครับ ทำให้เสียทรัพย์ไม่เป็นข้อหาต้องห้ามไม่ให้สมัครครับ ถ้าสมมติว่าติดคุก ถ้าพ้นโทษมาแล้ว5ปีสมัครได้ นะครับนั่นคือข้อหาทำให้เสียทรัพย์แต่ ถ้า ใน คดีนี้มันอาจจะถูกแจ้งข้อกล่าวหา ทั้งสองข้อกล่าวหาคือคนคนเดียวอาจจะไปทำความผิด สองกระทง คือข้อหาทั้งลักทรัพย์ทั้งให้เสียทรัพย์เนี่ย ถามว่าสมัครได้ไหมไม่ได้เพราะมันพ่วงข้อหาที่ต้องห้ามก็คือลักทรัพย์ด้วยอันนี้จะสมัครไม่ได้นะครับสมัครไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าแยกกันคนละคดีคนละคนกันอันนี้ไม่มีปัญหาครับทำให้เสียทรัพย์ที่สมัครได้แต่ลักทรัพย์นั้นสมัครไม่ได้นะครับ มาต่อที่คำถามที่19ครับ ขอถามค่ะ ลูกเป็นผู้ใหญ่บ้าน แม่จะลงสมัครสอบต.ลูกช่วยหาเสียงได้ให้แม่ได้ไหมคะ ไม่ได้ครับ ผู้ใหญ่บ้านเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นพนักงานฝ่ายปกครอง มีอำนาจจับกุมคุมขังผู้กระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้ง ต้องวางตัวเป็นกลางครับ นะครับแม้แม่จะลงสมัครก็ไม่สามารถไปหาเสียงช่วยแม่ได้ ขอให้อยู่เบื้องหลังก็แล้วกันนะครับอันนี้ไม่สามารถไปหาเสียงให้กับแม่ตัวเองได้นะครับ มาคำถามที่20ครับอาจารย์คะ คนที่จะสมัครสอบต.ต่อ สามารถมอบพวงหรีดได้ไหมคะ ประเด็นนี้ก็คือว่า คนที่จะสมัครไม่ว่าจะเป็นอยู่ในตำแหน่งแล้วจะสมัครต่อหรือใครก็แล้วแต่นะครับ ประเด็นก็คือสามารถมอบพวงหรีดได้หรือไม่นะครับในประเด็นนี้นะครับก็เคยมีหนังสือตอบข้อหารือจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับกรณีที่จะไปมอบพวงหรีดนะครับถวายศพนั้นนะครับถ้าจะทำ แนะนำให้ใช้ดอกไม้สด ดอกไม้สดแล้วก็ไม่ควรจะระบุ ชื่อ ตัวเองที่สื่อไป ให้รู้ว่าตัวเองจะสมัคร ถ้าเราไปวางพวงหรีดแล้วไม่พิมพ์ชื่อตัวเองแล้ว มันก็กระไรอยู่นะ แต่นี่คือแนวทาง ถ้าท่านจะเคารพศพจริงๆนะครับก็แนะนำให้เป็นดอกไม้สด ไม่ควรจะไปเป็นพัดลม เพราะว่าอะไรครับพัดลมมันเป็นทรัพย์สินที่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้นะครับอาจจะสุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับการ สุ่มเสี่ยงกฎหมายเลือกตั้งแต่ดอกไม้เนี่ยใช้ไปแล้ว มันก็ เหมือนกับมันก็เหี่ยวเฉาไปไม่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้ไอ้อย่างเนี้ยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับไม่ควรจะไประบุชื่อ ตัวเองที่สื่อไปถึงว่าเป็นผู้สมัครนะครับวันนี้ หลักของการวางพวงหรีดนะครับ มาต่อที่คำถามที่21ครับ ขึ้นป้ายรองนายก4คนได้ไหมครับ รองนายก4คน โดยปกติแล้วนะครับรองนายกของนายกอบตนี้ก็จะมี2คนในเวลาเดียวกันมี2คน แต่คำถามนี้ขึ้น4คนได้ไหม ขึ้น4คนก็ไม่ได้ถึงขนาดห้าม นะครับแต่ผมแนะนำอย่างนี้ ถ้าจะขึ้น4คนเนี่ย ท่านระบุเลย คนที่1เป็นปีไหน คนที่2เป็นปีไหน แล้วคนที่3จะแต่งตั้งปีไหน คนที่4จะแต่งตั้งปีไหนก็คืออาจจะเป็นคนละ2ปีใช่ไหม ระบุให้ชัดเจนลงไปในแผ่นป้ายเลย จะได้ไม่เป็นประเด็น ข้อครหา นะครับคือ คนที่ไม่มาฟังรายการของเราเนี่ย เขาก็อาจจะมองว่า เฮ้ยมันได้เหรอ ขึ้นรองตั้ง4คนอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นประเด็นให้ร้องเรียนกัน นะครับ ฉะนั้นผมแนะนำว่า ถ้าไม่อยากให้ร้องเรียนกันอยากไม่ให้เป็นประเด็น ท่านก็ระบุซะ นะครับ แต่ละคนนั้นทำงานปีไหนปีไหนก็สามารถขึ้นได้4คนนะครับถ้าทำตามคำแนะนำของผมก็จะสบายนะครับ มาที่คำถามที่22ครับ